สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง minearea นะครับ วันนี้มาจะมาแกะตัวอย่าง Thor Love and Thunder ด้วยรักและอัสนีแหมชื่อไทยนี่มันจี๊ดจริง ๆ อย่างแรกที่เราต้องพูดถึงนะครับ คือชีวิตที่ผ่านมาของทอ ทอเขาเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่ชีวิตรันทดที่สุดคนหนึ่ง มองเผินๆอาจจะคิดว่าเขาโชคดีนะครับ เป็นเทพ ฝีมือก็เก่งเอาเรื่อง แต่เท่าที่แอดไมล์ดูจากในหนังนะครับ ต้องบอกว่าเขาอ่ะเป็นเทพที่ไร้โชค ทอเสียทั้งพ่อ เห็นแม่ตายต่อหน้า เสียค้อนคู่ใจ พอตัวเองคิดได้จนเกือบได้เป็นกษัตริย์นะครับ บ้านเมืองก็ล่มสลาย ต้องอพยพถิ่นฐาน หนีออกจากดาวไปไม่ทันไรก็เจอกับธานอส เข่นฆ่าประชาชนต่อหน้าเขา แถมยังต้องทนดูน้องชายสุดที่รักอย่างโลกิตายต่อหน้าเขา ตายในที่นี้นะครับคือตายจริง ๆ แบบเอากลับมาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ช่วงก่อนเวลาที่ธานอสจะดีดนิ้ว พอมีโอกาสจะฆ่าธานอสก็ฟันพลาดทำให้ทอกลายเป็นหุ่นถังเบียร์อย่างที่เราเห็น จนเขาได้มีโอกาสเดินทางไปกับทีมการเดียน จากตัวอย่างนะครับ เราจะเห็นว่าทอเล่าชีวิตตัวเองตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน แอดไมค์คิดว่าคงมีใครบางคนน่ะถามแกแหละ แล้วแกก็ฝอยไปเรื่อย คือเดินทางกับทีม Guardian of Galaxy แล้วมีคนมาถามประวัติ หรือว่าเอเลี่ยนดาวนู้นเอเลี่ยนตัวนี้มาถามประวัติ แล้วทอเล่าให้ฟังแอดไมค์ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ การที่พี่ทอของเราเนี่ยออกเดินทางกับทีมการเดียนก็เพื่อหาเป้าหมายในชีวิต จนพี่แกออกกำลังกายฟิตหุ่น แอดไมค์เผอิญเห็นความปั่นนิดนึงครับ ลองซูมเข้าไปที่หมวกนะ เขาแกล้งพี่ทออีกแล้วอ่ะ ที่หมวกเขียนว่าอเวนเจอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด คือมันเป็นปมพี่แกมาทุกภาคเลยนะ ยิ่งกับฮักนี่ยิ่งหนักเลยเหมือนวัดกำลังกันน่ะ จากที่แอดไมค์ดูนะครับ ดูเหมือนว่าพี่ทอของเราอ่ะ จะไม่ค่อยเข้ากับทีมการเดียนสักเท่าไหร่ ดูอย่างภาพนี้นะครับสตาร์ลอร์ดอ่ะเหมือนบอกกับทอว่า เฮ้ย นายไม่ต้องหรอกพวก พวกกูลุยเอง มึงเก่งเกินอะไรประมาณนั้นน่ะ พี่ทอก็เลยเดินหน้าหงอยๆไปแบบ ไม่ได้ออกโรงอีกแล้วแอดไมล์นะครับคิดว่าทอน่าจะออกเดินทางกับทีมการเดียน จนไปเจอซี้เก่า ถ้าแอดไมล์จำชื่อไม่ผิดนะครับ น่าจะชื่อว่ากล็อกมั้ง พอเจอกับกล็อกนะครับ ก็ขอแยกทางกับทีมการเดียน อาจจะอยากมีเส้นทางของตัวเองอะไรก็ได้อะในอีกฟากหนึ่งที่นิวแอสการ์ดดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยว มีเรือล่องแม่น้ำ โดยมีคิงวาเคลี่ทำหน้าเซ็งๆนะครับ คือนางเป็นสายบู อะไรแบบนี้นางคงไม่ชอบหรอก อีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนว่าทอจะสามารถเปิดไบฟอสได้เหมือนกับฮัมดาว คือเปิดจากขวานได้เลยนะ แล้วด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างอ่ะ ทอเดินทางกลับมาที่โลก อาจจะได้ยินข่าวแว่วๆเกี่ยวกับกอผู้สังหารเทพ ซึ่งเป็นตัวร้ายของภาคนี้นะครับ ทอก็เลยมาบอกให้วาคิลี่รู้แบบมาเตือนภัยบวกคุ้มกัน ก็เลยกลับมาที่นิวแอสการ์ดพอมาถึงนะครับก็ได้เจอกับทอหญิงหรือว่าเจนฟอสเตอร์ กับโยเนียที่เฮล่าเคยบีบแตก ฉากนี้นะครับจะเห็นว่าชาวแอสการ์ดกำลังสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นลูกน้องของกอ หรือพันธมิตรของกอก็ได้ หลังจากคุยอะไรกันเสร็จนะครับ ทีมทอก็ไปหาซุด พอแอดไมล์ซูมเข้าไปนะไมล์มั่นใจว่าเป็นทีมทอแน่นอน น่าจะเป็นทอหญิง ทอชาย วาคิลี่ กล็อก แล้วก็น่าจะมิกนะถ้าไมล์จำชื่อไม่ผิด เหตุผลที่ไปหาซุดนะครับ ก็น่าจะเรื่องกอผู้สังหารเทพนี่แหละ อาจจะไปหาข้อมูลอะไรบางอย่าง หรือว่าไปขอความร่วมมือ การที่มีซุดเข้ามาในจักรวาลมาเวลนะว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าจะมีเทพตัวนั้นตัวเนี้ยออกมาโลดแล่นในจักรวาล สิ่งที่แอดไมล์กลัวที่สุดใน teaser นี้นะครับ ก็คือฉากเมื่อต้น teaser ทอพูดอารมณ์เหมือนว่าจะวางมือจากการเป็นฮีโร่ ซึ่งถ้าวางช่วงแรกของหนังอะคือดี ถ้าวางตอนจบหนังอะไม่ดีนะ ที่แอดไมล์บอกว่าวางไว้ต้นเรื่องของหนังอะคือดี เพราะเหมือนพี่แกไปเที่ยวจักรวาลไปท่องอวกาศจนอิ่มตัวแล้วก็เลยปลีกวิเวกอยากจะอยู่อย่างสงบ พอได้ยินเรื่องกอก็เลยกลับมาบู๊ใหม่ แต่ถ้าวางไว้ครึ่งหลังเนี่ยไม่ดีครับ คือพี่แกปลงแล้ว หลังจากปราบกอได้ก็เลยแยกตัวสันโดษ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากยุ่ง ถ้าเป็นแบบหลังนะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นเทพทออีกแล้วก็ได้ในจักรวาลมาเวล หรือถ้าเห็นก็มาแค่แวบๆอะซึ่งแอดไมล์ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะแอดไมล์เป็น main ของเทพทอ คือไมล์ชอบตัวละครตัวนี้มากนะ แต่ถ้าคิดในอีกแง่หนึ่งนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ที่เทพทอของเราได้เจอกับทางสงบสุขของชีวิต แยกตัวอย่างสันโดษ สุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ คือแอดไมล์ชอบโทนหนังมากๆ ผู้กำกับอย่างไทก้าไวติติ เขากำกับได้มันดูย้อนยุค ฟรุ้งฟริ้งแบบเท่ๆ เพลงประกอบ teaser ก็แจ่ม ชุดของทอหลายๆชุดก็อ้างอิงมาจาก comic ฉากบางฉากก็เอามาจาก comic แบบเหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ ในความรู้สึกแอดไมล์นะครับ แอดไมล์เห็นโทนหนังมันดูฉูดฉาดปูดปาดฟุ้งฟิ้ง ถูกไหมแต่แอดไมล์คิดว่า teaser มันหลอกเราแน่ๆเลย กลัวว่าพี่ทอจะไปเจอกับเรื่อง dark ๆอีก คือในอารมณ์แอดไมล์นะครับแอดไมล์อยากให้พี่ทอได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบ้าง คือทั้งชีวิตเจอแต่เรื่องแย่ๆนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็คือการแกะตัวอย่างในฉบับของแอดไมล์นะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงหรือมีความคิดเห็นแตกต่างนะครับ ก็สามารถมาเม้นบอกกันได้ สุดท้ายอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งด้วย ที่สำคัญนะครับ ทิ้งคอมเมนต์กับกดไลค์มันช่วยดันช่องมากๆ ส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์นะครับ สามารถสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนผมได้ มีอยู่ สอง ขั้นด้วยกันครับ ขั้นแรกคือผู้ติดเชื้อเริ่มต้นเพียง หกสิบห้า บาท ขั้นที่ สอง มนุษย์กลายพันธุ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท หาร สามสิบ วันก็ตกวันละ สาม บาทนิดๆเอง ประมาณค่าลูกอมอะครับ เพียงแค่วันละ สาม บาท คุณก็สามารถสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแพลน เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสามหกเก้า ที่สนับสนุน member ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย